สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำนะครับข้อเหวี่ยงนะครับ Fino Mio Nuvo ตัวเก่านะครับ เป็นแบบชัก3นะครับ ยึดถาวรนะครับ ยึดที่ข้อเลยนะครับ ตัวนี้2ตัวเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ต่างกันที่ตัวทางขวาที่ผมจับอยู่เนี่ย ตัวนี้ปลายก้าน 13 มิลนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นปลายก้าน 15 มิลนะครับ ปลายก้าน 15 มิลเนี่ยจะเป็นก้านเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อยึดถาวรแล้วก็ถ่วงเม็ดกลางนะครับ ในกล้องก็น่าจะไม่เห็นหรอกนะครับ มันมืดนะครับ นี่เม็ดตะกั่วถ่วงครับ ส่วนตัว ที่ยึดข้อก็ดู ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามีรอยเชื่อมนะครับ ถ้าใส่สลักเนี่ยก็จะเนียนไปเลยนะครับ จะไม่มีรอยเชื่อม แต่ก้านเขาก็จะยื่นขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีรอยเชื่อมอย่างเงี้ยก็คือยึดที่ข้อนะครับ แบบใส่ห่วงนะครับ มันจะมีแบบที่ยึดแบบไม่ใส่ห่วงก็มีนะครับ ถ้าชัก3เราก็แต้มสลักล่างแล้วก็ล้วงรูขึ้นมาได้เลยนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก้านปลาย 15 เป็นก้านเดิมนะครับ สำหรับ ใส่ลูกเดิมชัก3ได้นะครับ ที่เป็นปลาย 15 ลูก CBR อะไรประมาณนี้นะครับ ลูกแต่งอื่นๆที่เป็นปลาย 15 มิลก็สามารถใส่ข้อเหวี่ยงตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ่วงเม็ดกลางเม็ดใหญ่นะครับ ทั้ง2ตัวนี้คือถ่วงเหมือนกันนะครับ ตัว ถ้าไปใส่ลูกโซนิก ที่เป็นปลาย 13 ใส่ได้นะครับ แต่ต้องมีบูทแปลงปลายก้านไปอีกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง บูทแปลงก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะสวมเข้าไปในก้าน แล้วก็มีสลักโซนิกเสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากรณีใช้ก้านปลาย 15 แต่ถ้าไม่อยากใส่บูทปลายก้านนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ ปลาย 13 นะครับ ก้านความยาวเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นก้าน TTX นะครับ นี่เลยนะครับ ปลายจะเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาปลายให้ดูว่ามันเล็กกว่ากัน เห็นว่ารูนะครับ รูด้านนี้จะเล็กกว่า ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับพวกลูกเชียร์ชัก3ลูก 59ชัก3นะครับ ที่เป็นลูกโซนิก ที่เป็นลูกแต่งอื่นๆก็ได้ ที่เป็นปลาย 13 มิลนะครับ แต่ตัวนี้หัวเขาจะบางกว่าตัว 15 หน่อยนะครับ แต่ตัว 15 เอามาใส่ชัก3มันก็ต้องเหลาแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวก้านเนี่ยไปตีกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาชักลงนะครับ จะเห็นว่า มันจะตีตรงนี้ถ้าเราไม่เจียหรือว่ากลึงออกนะครับ เนี่ยตรงนี้ ก็เลยต้องกลึงออก ส่วนตัวนี้ปลาย 13 เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ชัก3 เอาไปใส่ชัก3เนี่ยเนื่องจากก้านเขาสั้นนะครับ ลูกสูบเนี่ยต้องการ ที่จะต้องแต่งตัวกระโปรงนะครับ แต่งโค้งตรงสลักนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวลูกสูบเราไปนั่งกับข้อเหวี่ยง เวลาข้อเหวี่ยงดึงกลับไปนะครับ ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับ แต่ถ้าไปใส่ลูก CB เนี่ยใส่ปลาย13เนี่ย ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะปลายก้านเนี่ยมันเล็กนะครับ ต้องใส่ปลาย15เลยง่ายกว่า แต่ถ้าลูกโซก็ใส่ปลาย13เหมาะนะครับ เลือกสลักให้ตรงนะครับ ก็ รถก็จะใช้ได้ดีนะครับ ส่วนใหญ่ ลูกค้าสั่งไปเนี่ยเขาจะสั่งปลาย15นะครับ เพราะว่าถ้าไปใส่ลูกเล็กกว่านี้ที่เป็นปลาย13ก็ยังมีบูทแปลงนะครับ แต่ถ้าไปใส่ ตัวปลาย13แล้วไปใส่ลูกใหญ่ที่เป็นสลัก15 16เนี่ยมันต้องใช้บูทที่เป็นประกบด้านข้างนะครับ ก็จะเสียค่าบูทเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ตามสั่งลูกค้าแล้วกันนะครับ ลูกค้าสั่งมาผมก็แนะนำได้ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนเวลาใส่ชัก3เข้าไปนะครับ ตัวตีนก้านเนี่ยที่เห็นว่าตัวนี้ได้ทำการเจียแล้วนะครับ ตัวก้านเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นสะกิดแข้งด้านในนะครับ เวลาข้อเหวี่ยงชักกลับไปนะครับ ก็แนะนำว่าไปเจียแข้งง่ายกว่านะครับ ที่จะ กึ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้มันก็ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ก้านมันหนา แต่ตัวนี้ก้านมันบางแล้วเมื่อเจียเข้าไปแล้ว มันโอกาสขาดมันก็มีนะครับ เพราะว่าแรงกระชากมันสูงนะครับ ในเครื่องห้องเครื่องนะครับ ก็ แต่ตัวนี้เห็นเจียไปแบบเนี้ยก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็ต้องเจียแข้งด้วยนิดนึง ใช้ดอกเจียดอกอะไรก็ได้ครับสะกิดแค่นิดเดียวเองนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยนะครับ ตัวหนึ่งก็ราคา 3,500 ยึดที่ข้อถ่วงเม็ดกลางนะครับ นี่เลยลูกปืนครบนะครับ พร้อมใช้ สั่งได้หมดปลาย13 15นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ